น้องๆทหารใหม่นับถือ จงดลบันดาลให้น้องๆทหารใหม่ มีกำลังกายที่แข็งแรง พร้อมที่จะรับการฝึกอบรม เพื่อเป็นทหารของชาติที่มีประสิทธิภาพ พร้อมที่จะปกป้องผืนแผ่นดิน
ผู้แทนทหารปี2นะครับจากนั้นก็จะวิ่งกลับเข้าประจำ ตอนนี้นะครับได้เข้าประจำแถวเสร็จเรียบร้อยครับ
เรียนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 ผู้บังคับบัญชาและพี่ทหารเก่าทุกท่านครับ กับผมพลทหารอนุพงศ์ สงเชษฐ์เป็นตัวแทนทหารใหม่ รุ่นปี 2567 ผลัดที่ 1 มีความรู้สึกภูมิใจและปลาบปลื้มใจ ในความอบอุ่นที่ผู้บังคับบัญชาให้ความสำคัญกับพวกกับผม ที่ได้จัดพิธีต้อนรับพวกกับผม เป็นทหารที่ดี เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดี และเป็นน้องที่ดีของพี่ทหารเก่าทุกคนจากนั้น เพื่อเป็นการยืนยันขอให้สัตย์พยานว่า ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ
จะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และองค์พระมหากษัตริย์
และองค์พระมหากษัตริย์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
จะปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
และระเบียบของกรมกองอย่างเคร่งครัดของศาสนา
จะอยู่ในศีลธรรมของศาสนา
และจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษทุกประการ
และจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับ
บัญชา
ต่อผู้บังคับบัญชา
ครูฝึก
ครูฝึก
อย่างสุดความสามารถ
อย่างสุดความสามารถ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่ขาดหนีราชการ
จะไม่ไปไหนครับ
ด้วยคำกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าและเพื่อนๆทหารใหม่ทุกคนในทุกสิ่ง
ท่านเสนาธิการ มณฑลทหารบกที่ 44 ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 25 ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 25 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 5 เพื่อนข้าราชการ และทหารกองประจำการที่รักทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีต้อนรับ และเปิดการฝึกทหารใหม่รุ่นปีพุทธศักราช 2567 ผลัดที่ 1 ของค่ายเขตอุดมศักดิ์ในวันนี้ ในนามของข้าราชการค่ายเขตอุดมศักดิ์ รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ทหารใหม่ทุกนายแสดงเจตจำนงเข้ามารับใช้ชาติ ด้วยการเป็นทหารกองประจำการ และพวกเราทุกคนถือว่า ทหารใหม่คือจะได้พักอาศัยอย่างอบอุ่น ผม ขอยืนยันว่า สังคมของทหารเอื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความสำคัญเป็นตอน เพื่อทำให้มีการพัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อเป็นพื้นฐาน ในการรับราชการต่อไประเบียบวินัยและแบบธรรมเนียมของทหารที่ควรทราบ ซึ่งทหารใหม่จะได้รับการถ่ายทอดจากครูฝึก สิ่งเหล่านี้ จะเกิดขึ้นได้ ก็ด้วยการฝึกที่ ทหารจะต้องผ่านการฝึกตามวงรอบการฝึกประจำปี และสิ่งที่ผมจะฝากไว้ก็คือ ขอให้ ทุกคนเข้าใจถึงความสำคัญ ดังนั้นขอให้ทหารใหม่ทุกนาย ตั้งใจรับการฝึกอบรมอย่างจริงจังนางเจ้าพระบรมราชินี และเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ได้โปรดดลบันดาลทุกนาย และเปิดการฝึกทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช 2567 ผลัดที่ 1 ณ บัดนี้ นี่ อะไรนะผม ทำไงเสื้อพิมพ์ชื่อชัดมากเลย บอก
เนี่ยสีสกินครับ
นะ ผู้ฝึกสัมผัสคนหล่อ
ครับมีแต่คนหน้าตาดีครับ
ดีมากเลย
เดี๋ยวจะโอ้โหหน่วยใช่ไหม
นี่วันไหนว่างๆว่างๆนัดน้องๆมา เตะบอลกินข้าวกันเถอะ นะเตะ
ครับดีครับ
นัดน้องๆสักวัน ก่อนสิงหา เนี่ยไอเนี่ย
ของเราพ่น
ตัวหนังสือเนี่ย
หรือสกรีน
สกรีนครับ
สกรีนใช่ไหมแต่
สกรีนครับ
ไม่เข้าใจ
ของมณฑลได้เป็นการพ่น
ในขนาดเนี่ยมันยังไงเขากำหนดยังไงต้อง
ครับ
ขนาดเนี่ยเขากำหนดยังไง
ไม่ได้กำหนด
ไม่เท่ากันพ่นไม่ดี
ครับ ครับใช่ครับ
มีชื่ออะไรชื่อตองบนตองบนชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ผมพลทหารเสือวงศ์คมรวนขออนุญาตตอบครับ ชื่อ เสือวงศ์คมรวนครับ
สี ขนาดมันบอกยังไม่รู้เลยว่าชื่อ
ชื่ออะไรนะ
สีว่างวง
เสือวงศ์ครับ ศิววงศ์
น้ำหนักลดไปแล้วใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ผมพลทหารไกรสอนอภะอนุญาตตอบครับ น้ำหนักลดครับ
ลดแล้ว ได้แล้ว
คนที่เหลือเป็นออนไลน์มาทั้งหมดครับ 52 คน
เราไปแดง มากเลย
ของผมมัน 56 56ไม่มารายงานตัว 4ถ้าตรงอยู่
นี่เลย หน้าตรง ลงแล้วนะ
พลทหารศรีวินเพชรวิสัยขออนุญาตตอบ
เหมือนกับอยู่มานานแล้วว่าสียี่ห้อไม่ดี
ครับ
เลือดจะสีผสมทุกคนนะแต่ทหารใหม่หล่อทุกคน ไม่รู้คุณหน่วยเลยสมัครมาหมดแล้วเนี่ย แต่ผู้ฝึกไม่เท่าไหร่แต่ว่าพลทหารก่อนดูพลทหารก่อน หน้าตาดู สอนรามเลยนะ สอน รอทุกคน มีความตั้งใจอยากเป็นนักเรียนในสิบยกมือกันพึบเลยวันนั้น
เอาส่วน นะครับ ได้แล้วครับ